เอาเลยครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Roblox กับ map Escape Mr. Fast Food Scary Obby Mr. Fast Food เหรอเนี่ยน่ารักมากเลยครับผมคุณผู้ชมครับ วันนี้เราจะมาเล่นแบบนี้กันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มเกมกันนั้น เรามาดูจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดกันก่อนนะครับผม เกมนี้มี jump scare ด้วยเพราะฉะนั้นกรุณาสวมหูฟังและเปิดเสียงให้ดังๆเพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับชม จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดนี้มันเริ่มต้นที่สัปดาห์นี้คุณจะไปที่ร้านอาหาร Mr. Fast Food ร้านฟาสต์ฟู้ดอันดับหนึ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุด มันเยี่ยมมาก เพราะว่าพ่อของคุณนั้นเป็นเจ้าของร้านนี้บ้าเราจะรวยกันแล้วครับผมพ่อของเราเป็นเจ้าของร้านฟาสต์ฟู้ดอันดับหนึ่งครับคุณผู้ชม ไม่กี่วันที่ผ่านมาพ่อของเรานั้นทำตัวแปลกๆและมีเรื่องราวลึกลับมากมายที่เกิดขึ้นบริเวณรอบๆร้านอาหาร โดยปกติแล้วพ่อของเรานั้นจะเป็นคนใจดี แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนไป และตะโกนบอกเราอยู่ตลอดเวลาว่า ไอ้หนูเอ้ย กดติดตามให้พ่อด้วยนะลูกไม่ใช่ และตะโกนบอกเราอยู่ตลอดเวลาว่า อย่าเข้าไปในห้องใต้หลังคานะ แต่เราจะต้องไปหาความลับที่ซ่อนอยู่ข้างใน ถึงเวลาเปิดเผยความลับทั้งหมดของเขาแล้ว ถึงตัวจะเป็นเด็กแต่สมองเป็นผู้ใหญ่ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวคนร้ายก็คือคุณนั่นแหละ ดูโคนันมากก็งี้แหละครับเอาละครับผมตอนนี้เราอยู่ในร้าน Mr. Fast Food ตะละลุดตุ๊ดตุ๊ดของพ่อผมเองครับ เป็นไงครับผมคุณผู้ชมร้านพ่อผมตกแต่งสวยงามอาหารก็น่ารับประทานเชฟไหมล่ะหุยดูเบอร์เกอร์ตรงนี้สิน่างับมากเลยครับผมแล้วป้ายตรงนี้คืออะไร Nothing beat the Big O Burger ไม่มีอะไรดีไปกว่า Big O Burger แล้วไม่จริงอ่ะ วันก่อนผมไปกิน KFC มาขอโทษครับพ่อ เดี๋ยวนะ นี่มันป้ายประกาศหาคนหายนี่นา แถมเด็กนี่ยังมีหน้าตาคุ้นๆกับเด็กที่มาสั่งเบอร์เกอร์4ชิ้นเมื่อ3วันก่อนเลยหรือว่าจะเป็นคนเดียวกัน ทางเดียวที่เราจะรู้นั่นก็คือ ไปครับผมเราไป obby กันดีกว่าครับคุณผู้ชมระวังเลเซอร์บาดตูดด้วยนะครับผมพบกับ Mr. Fast Food และคุณกระด้านักเก็ตได้แล้ววันนี้ที่ Mr. Fast Food I am delicious ระวังเลเซอร์บาดตูดครับผมโอ้โหใครมันเปิดไฟสว่างโลกอ้า เราล่วงลงมาตรงไหนกันเนี่ย โอ้ยดูนี่สิ คุณเบอร์เกอร์น่างับมากเลยครับผม น่ารักจริงๆ ระวังลูกบอลแดงๆด้วยนะครับ มันจะมีลูกบอลแดงๆตรงนี้ เราจะต้องรีบไปนะครับผม หยุดไว้ก่อน รอผ่านไปแล้วเราก็ค่อยผ่านมาครับ ไปกันครับผม คุณผู้ชมครับ ถ้าคุณผู้ชมได้ยินเสียงแบบว่าอึกอึกไม่ต้องตกใจนะครับผม มันเป็นเสียงคนใน map ตายครับ เพื่อนของเราตายนะครับผม มันไม่มีเสียงอู้ เดี๋ยวตกใจหมดไอ้บ้าโอ้มาเล่น jump scare กันแบบนี้ ลืมไปครับผม ว่าเกมนี้มี jump scare โอ้ดูสิ Mr. Fast Food หรือว่านี่คือพ่อเราอะทุกคนมีความเป็นไปได้ไหมครับ พ่อเรากลายเป็น Mr. Fast Food เหรอ ไม่น่าจะใช่นะผมเชื่อว่าพ่อเรายังอยู่ครับอุ้ย มีการปิดกั้นเอาไว้ด้วยตรงนี้ห้ามโดนใช่ไหม เราจะต้องกระโดดข้ามไปนะครับผมค่อยๆค่อยๆมาตรงนี้ตามทางลูกศรตรงนี้ไปนะครับอันนี้เนี่ยผมเดานะว่ากระโดดอยู่ได้แต่อยู่ได้ไม่นานอาจจะตกครับผมเพราะฉะนั้นเราจะต้องรีบไปครับมาด้านขวาขวาเข้าไว้โดดมาโดดมานี้ jump scare หรือเปล่าด้านหน้าระวังจำไม่โอ้ยไม่มีจำครับโหมีอีโมจิโอ้ด้วยไอ้กล่องก็เขียวนี่มันคืออะไรนะโดนได้หรือเปล่าลองเสี่ยงดูดิโดนได้ครับอย่าบอกนะว่าเราจะต้องขึ้นกล่องเขียวตรงนี้ไม่ใช่มาตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมเฮ้ยมีอะไรก็ไม่รู้คุณผู้ชมครับดำๆนะครับมันเป็นดำๆใสๆเอื้อ โชคดีที่มีจุด checkpoint ครับผมเราไม่ต้อง obby ไกลอุ้ยระวังระวังเอาใหม่นะรอไปแล้วค่อยกระโดดมาจากนั้นก็มาตรงนี้หลบมาฝั่งนี้ปุ๊บหลบมาฝั่งขวาโดดฝั่งขวามาตรงนี้ครับผมแม่โดดเซียนจะจัดตายไปแล้วไงเมื่อกี้ถ้าไม่ตายแล้วก็คงไม่ผ่านนะครับผมโอ้เบอร์เกอร์มีหูเบอร์เกอร์มีหูแต่หนูมีปีกเราจะต้องขึ้นเบอร์เกอร์ไปนะครับอุ้ยตรงนี้เป็นตูดแน่เลยผมว่าถ้าเราหันมาแบบนี้ตอนขึ้นเบอร์เกอร์แล้วก็เราเจอหน้ามิสเตอร์เบอร์เกอร์แน่นอนครับผมรอนะครับเราไปฝั่งนี้ได้ไหมเดี๋ยวนะ ผมว่าเราไม่ต้องขึ้นเบอร์เกอร์แล้วล่ะครับ <laughs> เพื่ออะไรเนี่ยนี่ไงเห็นไหมเขามีหน้าด้วยน่ารักนะครับผมแต่ว่าถ้าเราขึ้นเบอร์เกอร์ไปก็จะเร็วกว่านะครับเราไม่น่าวิ่งมาเองเลยแต่ไหนๆก็วิ่งมาแล้วเราก็ไปให้สุดก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชม วิ่งมาสุดแล้วมาหยุดที่เลเซอร์ตรงนี้ครับผมข้ามมา รอข้ามไปรอขึ้นแล้วก็มาวืบมาอีกหนึ่งครับผมนี่คืออะไรครับผม Breaking News โอ้ยเป็นข่าวเกี่ยวกับร้านเรางั้นเหรอเบอร์เกอร์ที่ไม่ปลอดภัยไม่นะมิสเตอร์ฟาสต์ฟู้ดมีหนอนบ่อนไส้อย่างนั้นเหรอด้านบนนี้มันคืออะไรกันล่ะเนี่ยเบอร์เกอร์ติดไฟ น่าสงสัยซะจริงแต่ว่าไปตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมขึ้นไม้มาโอ้นี่ไงมิสเตอร์เบอร์เกอร์ เราจะต้องกระโดดตรงนี้ไหมไม่น่าจะใช่วู้นี่มันมือใหญ่ยักษ์โอ้ผมเห็นเขาแล้วนี่ไง มิสเตอร์ฟาสต์ฟู้ดโอ้ตัวเบ้อเร่อเลยระวังด้วยนะครับผมระวังมือเขานะมีคนหายอีกแล้วว่าเอ้ยทำไมมันคุ้นๆจังเลยเนี่ยตัวสีชมพูผมสีทองโอเคไม่ใช่เราครับเราผมสีชมพูครับผมปลอดภัยหายห่วงคิดว่าจะเป็นเราติดอยู่ใน multiverse อะไรแบบเนี้ยโอ้เลื่อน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 เราจะถลายลงไปแล้วนะทุกคนโดดโดดมาตรงนี้เฮ้ยโอ้ เดี๋ยวนะนี่มันคุณนักเก็ตนี่นะนักเก็ตเรากินเขาไว้เยอะเขาเลยเอาเราคืนนี่ไงเขาจะไล่งับตูดเราเลยว่าไม่นะนักเก็ตนายอย่ากินเนื้อฉันเลยเนื้อฉันไม่อร่อยหรอกเพื่อนผมไปต่อไม่ได้ทางตัน แล้วเมื่อกี้ติดอะไรอ่ะเดี๋ยวเราจะต้องลงมังนี้ใช่ไหมผมว่าใช่แล้วแหละครับทางเดียวลงมังนี้จากนั้นก็ไปไหนต่ออ้าวติดเฉยอู้อู้โอ้สวัสดีเพื่อนตกใจหมดเลยไปตรงนี้ต่อครับผมไป มีข่าวอีกแล้วครับผมร้านอาหารที่ไฟไหม้แล้วก็คนหายไม่ใช่ร้านเราใช่ไหมไม่น่าจะเป็นร้านเราครับถ้าไฟไหม้เราไม่น่าจะสามารถเปิดร้านได้เอื้อโดนลูกบอลแดงๆชนตูดครับผม มีครั้งไหนที่เราเล่นแบบ obby แล้วไม่ตายบ้างครับไม่น่าจะมีครับผมแต่ว่าแบบนี้ผมจะพยายาม play safe ให้ได้มากที่สุดก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมรอมันผ่านไปก่อนจากนั้นก็มาครับผมโอ้ยดูจมูกเขาสิจมูกเขาเหมือนเป็นไอติมด้วยนะครับตรงนี้ไม่น่าจะใช่ แต่เป็นไม้อะไรไม่รู้เสียบจมูกอยู่นะครับผมตรงนี้มาลงมาใช่ไหมเฮ้ยเสียงมันคุ้นๆนะทุกคนทุกคนคุ้นไหมครับผมว่าใช่แล้วแหละนี่มันคือเขาวงกตและต้องมีมิสเตอร์ฟาสต์ฟู้ดรองับเราอยู่แน่นอนเลยผมว่ามาขวาตรงนี้จากนั้นก็มาซ้ายโอ้ชัดเลยนี่คือมือมิสเตอร์ฟาสต์ฟู้ด ชวนนั่นไงผมว่าแล้วเดี๋ยวนะเมื่อสักครู่นี้มีลูกศรอยู่เราต้องจุกหลบหลบ เราจะต้องตามลูกศรไปนะครับผมมาตรงนี้จากนั้นก็ตรงไปเลี้ยวขวาตามหัวลูกศรไปเลยนะครับผมตรงนี้แหละเราจะต้องรีบไปเพราะว่ามิสเตอร์ฟาสต์ฟู้ดรอเราอยู่ตรงนี้เราจุกจุกจุกอีกนิดเดียวโอ้ยกลับมาแล้วตูดผมจะผ่านแล้วโอ้ไม่นะโอ้ ผ่านแล้ว เกือบเจองับตูดแล้วมั้ยล่ะแสงสีขาวตรงนี้อย่าบอกนะว่าเป็นทางออกใช่ไหมใช่ด้วยเย้ เราผ่านด่านแล้วนะครับผมนี่คือใคร รูปของพ่อเราเหรอว่าแต่ เรายังนี่ไงมิสเตอร์ฟาสต์ฟู้ดเย่ผ่านด่านแล้วครับผมแต่เรายังไม่เจอพ่อเลยอะ <laughs> ไม่นะ มิสเตอร์ฟาสต์ฟู้ดงับพ่อเราไปแล้วอย่างนั้นเหรอพ่อเราหายทุกคนพ่อหายต้องหาครับผม <laughs> หัวโตน่ารักมากเลยฟลามิงโก้หัวโตครับผม อย่างน่ารักอ่ะดูดิมิสเตอร์ฟาสต์ฟู้ดก็น่ารักนะครับผมแหมเราน่ารักเหมือนกันนะเนี่ยของงับหัวหน่อยได้ไหมหัวน้องน่ากินมากเลยครับแล้วตรงนี้คืออะไรอ่ะประตูขาวๆไปได้ปะ ไปไม่ได้นะครับผมอาจจะเป็นแบบว่าให้เราถ่ายรูปแบบนี้หรือเปล่าเป็นฉากไงล่ะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับผมและสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมน้องหัวโตฟลามิงโก้และมิสเตอร์ฟาสต์ฟู้ดต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับทุกคนครับมิสเตอร์ฟาสต์ฟู้ดเนี่ยเกิดจากการทดลองผิดพลาดของพ่อเราใช่ไหมพ่อเราก็เลยปกปิดความผิดนี้เอาไว้ครับผมซ่อนไว้ในร้านไม่มีใครรู้จนเราออกหาความจริงและได้ค้นพบว่ามิสเตอร์ฟาสต์ฟู้ดแห่งนี้มีปีศาจเบอร์เกอร์ซ่อนอยู่ครับผมปีศาจเบอร์เกอร์ที่ชื่อน่ากลัวแต่ตัวน่ารักครับคุณผู้ชมผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์บอกผมไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแต่ก่อนจะจากกันไปนั้นทุกคนอย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบายเย่วู้ ไปแล้วนะ Mr. Fast Food บ๊ายบายคนดูหน่อยบ๊ายบาย